วันนี้ลุงช่างมาตอบคำถามเด็ดที่ถามมาว่าเอ้ยหลังคาทรงโมเดิร์นเนี่ยนอกจาก metal sheet แล้วเราจะใช้อะไรได้บ้างไหมเพราะ metal sheet มันมีปัญหาที่ถามกันมาตอนยิ่งตอนนี้คำถามคือมันร้อนมันร้อนเสียงดังมันลั่นไม่รู้จะทำยังไงกับมันวันนี้ลุงช่างไปค้นแล้วเออมันมีหลังคาตัวหนึ่งมาพอจะแทนได้แล้วก็เป็นชนิดหนึ่งของหลังคาที่จะได้ตอบไปด้วยว่าเอ้ยมันมีคุณลักษณะแบบนี้เดี๋ยวตามมาดูกันว่ามันคืออะไร หลังคาที่ลุงช่างจะพูดถึงวันนี้นะครับมันคือ shingle roof หลายคนจะรู้จักแต่หลายคนอาจจะงงๆมันคืออะไรวะ shingle roof รู้จักแต่แผ่นกระเบื้องหลังคากระเบื้องโมเนียหลังคากระเบื้องลอนลอนคู่แล้วก็มา metal sheet เลยหรือไม่ก็หลังคาปูนเลยอยู่ๆมีมี shingle roof ขึ้นมามันคืออะไร shingle roof มันคืออย่างนี้ครับมันก็คือชนิดของหลังคาชนิดหนึ่งตัวมันเองเนี่ยทำมาจากกลุ่มยางมะตอยตัวแผ่นของมันคือเรียบๆไม่มีลงไม่มีรอนเลยนะครับแล้วบางๆเลยเหมือนกระเบื้องยางเอออย่างเงี้ยเหมือนกระเบื้องยางก็เป็นชิ้นมาเลยตัดมาเป็นรูปหลังคาเป็นชิ้นมาเลยอ่าเป็นทำมาหนาสี่ชั้นหนาไม่กี่มิลเองครับวิธีการติดตั้งของมันเนี่ยก็เหมือนหลังคาปกตินะครับมีโครงสร้างเสร็จแล้วก็ต้องวางแปทุกๆสี่สิบเซนแต่ก่อนจะมุง shingle roof เนี่ยมันต้องถูกมุงด้วยไม้อัดหรือ smart board พูดง่ายยิงแผ่นเรียบเลยอ่ะจะเป็นไม้อัดก็ได้หรือ smart board ก็ได้มันก็จะเป็นหลังคาเรียบๆเลยพอยิงเสร็จถูกไหมครับเสร็จแล้วเขาจะต้องปูด้วยแผ่นกันน้ำรอบหนึ่งเขาเรียกกระดาษกันน้ำรอบหนึ่งเพื่อจะกันน้ำไปชั้นหนึ่งก่อนเลยเสร็จแล้วค่อยเอา shingle roof ซึ่งมันจะมีกาวในตัวเนี่ยนั่นน่ะมาแปะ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 เหมือนเราแปะสติกเกอร์เลยครับแปะแปะมันจะมีวิธีแปะซ้อนอะไรของมันเนี่ยก็คือมันเป็นแผ่นเหมือนแผ่นหลังคาแปะซ้อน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 กันมันทำมาจากแผ่นยางมะตอยนะครับด้านหนึ่งเป็นกาวอีกด้านหนึ่งที่สวยๆเราเห็นเนี่ยเขาจะโรยเม็ดทรายเป็นลักษณะเป็นเม็ดทรายแล้วก็เขาจะเล่นสีตรงนี้แหละที่ทำให้ shingle roof เนี่ยมันสวยคือมันจะมีสีเหลือบๆอะไรกันเหมือนหลังคายุโรปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะทำให้ตรงนี้สวยทีนี้มันก็มาว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องใช้มันข้อแรกคือหนึ่ง เขาเคลมว่ามันทนอันนี้มันทนเพราะอะไรมันทำเป็นยางอ่ะมันไม่ใช่กระเบื้องกระเบื้องนี่มันเปราะลุงช่างเคยพูดนะว่าอะไรที่ทำจากปูนเนี่ยแข็งแต่เปราะถูกไหมครับเหยียบก็มักจะแตกอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันทำจากพวกกลุ่มยางมะตอยอ่ะกลุ่มปิโตรเคมีอ่ะหนึ่งเรื่องทนร้อนทนแดดอะไรนี่ไอ้นี่ทนบ้าไปเลยอ่ะแล้วก็มันไม่รักโลกอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นกลุ่ม พี วี ซี เนี่ยมันทน สามถึงสี่สิบ ปีอะไรก็ก็มันก็อยู่ของมันไปอย่างนั้นเพราะนั้นตัวมันเองจะไม่มีปัญหานะครับถ้าจะมีก็คือมีตัวไม้อัดที่ลุงช่างเคยเจอคือตัวไม้อัดรองเช่นปลวกกินหรือชื้นมีอายุหมดอายุก่อน shingle roof นะครับแต่บางคนก็เลือกใช้ smart board ก็ก็จะลดเรื่องความชื้นเรื่องปัญหานี้ได้แล้วข้อที่ทำไมคนถึงเลือกใช้เพราะอะไรไหมครับมันสวยต้องยอมรับว่ามันสวยเอ่อยิ่งถ้าออกแบบเป็นพวกหลังคาหกเหลี่ยมโดมกลมๆหรือรูปทรงแปลกๆเนี่ยไอเนี่ยเหมาะเพราะอะไรครับเพราะมันแปะกาวไงมันบิดตัวได้มันแปะแปะกาวแปะทรงจะพิเศษพิสดารจะเป็นโดมโค้งๆจะอะไรเนี่ยไอ้นี่สบายเลยอ่าไม้อัดหรือ smart board มันดัดโค้งได้มันยิงเข้าโค้งเสร็จเอานี่แปะเนี่ยขึ้นรูปได้เลยเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่า ไอ้ shingle roof เนี่ยจะถูกใช้กับหลังคาบ้านที่ถูกออกแบบมาทรงแบบแปลกๆร้านอาหารทรงยุโรปอะไรประมาณนี้เราจะเห็น shingle roof ใช้แต่ไม่ก็เห็นใช้ทั่วไปไม่ใช่มันไม่ดีนะมันแพงมันแพงครับมันแพงมันแพงตารางเมตรหนึ่งเนี่ย ประมาณเกือบพันอะนะครับรวมไม้อัดด้วยเกือบพันถ้าเป็น metal sheet เราตอนนี้สามร้อยเราก็ก็พอได้แล้วเนาะเราก็พอได้ metal sheet ละ สามสี่ร้อย ทีนี้ที่ลุงช่างเกริ่นว่าทีแรกว่าเฮ้ยบางบ้านจริงๆอยากได้ทรง modern น่ะมุมประมาณสักสิบองศาเนี่ยไม่อยากได้ลอนคู่เพราะดูมันจะโบราณไปก็ไม่มีทางเลือกก็ต้องเอา metal sheet ถ้าไม่อยากได้ metal sheet เนี่ยใช้ตัวนี้ได้นะครับตัวนี้มุงได้ตั้งแต่สักสิบองศาเนี่ยขึ้นไปเนี่ยก็ได้แล้วนะครับมุมสักสิบองศานี้เขาก็ถือว่าเขาเรื่องกันน้ำเขาก็รับรองแล้วเพราะนั้นเนี่ยเอามาใช้กับทรง modern ทั้งหลายได้นะครับมันก็จะค่อนข้างสวยแหละสีสันมันอะไรอ่าและอีกอันหนึ่งคือพอมันมาใช้แทน metal sheet เรื่องความร้อนนี่จบไปเลยเพราะมันเป็นอะไรเป็นไม้ smart board แล้วก็ shingle roof ไม่ใช่เหล็กถูกไหมครับเรื่องเสียงเรื่องความร้อนที่บ่นกันก็เบาลงไปเยอะก็ใส่ฉนวนเหมือนเดิมก็นี้จะเบาลงไปเลยคนละเรื่องเลยเรื่อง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 ปัญหาของ metal sheet จะจบไปแต่แน่นอนมันต้องแลกมาด้วยอะไรครับแลกมาด้วยราคาเท่าตัวหนึ่งทีนี้มันก็แล้วแต่บางคนเนี่ยพอรู้อย่างเงี้ยอาจจะมีกำลังไงแต่ไม่รู้ว่าเฮ้ยไม่มีอะไรมามันมันไม่มีอะไรมาแทนเลยเหรออยากจะได้อะไรมาแทนไม่อยากได้ metal sheet ก็มีทางเลือกลุงช่างมีทางเลือกให้แล้วมันคือ shingle roof ลองไปศึกษาเพิ่มเติมเอาไม่ได้ไม่ได้มารีวิวสินค้านะครับเพียงแต่ว่ามันมีทางเลือกก็ไปค้นมาว่ามันจะอะไรมาแทนได้นะแทน metal sheet ที่มุมต่ำๆแล้วก็ค่อนข้างจะ modern เออไปค้นมาค้นมาก็เออมันมี shingle roof ตัวเดียวนี้แหละที่พอจะได้ส่วนบริษัทไหนยี่ห้ออะไรก็ไป search กันเอาเองนะครับมันก็มีอยู่แต่ไม่เยอะบริษัทหรอกเพราะว่าอย่างที่บอกเนื่องจากมันเป็นสินค้าที่แพงแล้วก็คนที่ใช้ส่วนมากจะเอาไปใช้กับพวกร้านอาหารอะไรที่สวยๆอ่ะเขาก็จะใช้ตัวนี้กันนะครับบ้านก็มีใช้แต่ว่าจะน้อยกว่านะครับเพราะต้นทุนมันเท่าตัวหนึ่งก็ลองดูครับถ้าสนใจก็ไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมเอาลุงช่างเอาทางเลือกแก้ปัญหามาให้ละกันว่ามันมีวัสดุทดแทนที่จะมาแก้ปัญหาที่ถามกันมาเยอะๆได้ก็มีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับอาจจะมีตัวอื่นอีกแต่วันนี้เอามาแนะนำตัวหนึ่งอ๋ออีกอันสุดท้ายน้ำหนักมันเนี่ยรวมไม้อัดที่ปูแล้วเนี่ยประมาณสักสิบแปดโลนะครับถ้า smart board จะหนักกว่านั้นนิดหน่อยเพราะนั้นรวมๆแล้วเนี่ยตีซะว่ายี่สิบโลต่อตารางเมตรเบากว่า กระเบื้องพวกโมเนียอยู่แล้วอันนั้นล่อไปห้าสิบกิโลกรัมต่อตารางเมตรน้ำหนักกระเบื้องอย่างเดียวนะครับอันนี้ประมาณสิบแปดแต่หนักกว่า metal sheet นะครับ metal sheet นี่ประมาณห้าโลเองนะครับเบาที่สุดแล้ว metal sheet เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มมีทางเลือกแล้วมี metal sheet มีกลุ่มตรงกลางมีกลุ่มที่เป็นกระเบื้องคอนกรีตนะครับก็ว่ากันไปเลือกเอาตามความพอใจตามกำลังทรัพย์ตามกำลังแบบตามความต้องการของของพวกเรานะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปอย่าลืมนะครับเดี๋ยวลุงช่างอาจจะขอ เอ่อการสนับสนุนหน่อยเพราะว่าลุงช่างอาจจะ มีเขาเรียกอะไรมีสปอนเซอร์เข้ามาขอให้ทำคลิปที่ เป็นคลิปที่เป็นสปอนเซอร์ก็รบกวนดูให้จบแล้วกันนะครับแล้วลุงช่างก็ตรงไปตรงมานะครับการที่เป็นคลิปที่เป็นสปอนเซอร์ก็เป็นคลิปที่เป็นสปอนเซอร์นะครับแต่ลุงช่างก็คงมาตรฐานว่าผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่เอามาคุยกันเราต้องได้คุณภาพและลุงช่างต้องรู้ข้อมูลของมันนะครับถ้าลุงช่างไม่รู้ข้อมูลของมันลุงช่างจะไม่เอามาบอกพวกเรานะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ